ครับจิ๊บครับวันนี้เราอยู่กับ figure ichibankuji นะครับผมหรืองานจับฉลากนั่นเองซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้จับฉลากมาแต่อย่างใดนะครับผม อันนี้เนี่ยซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับจากร้านมือสองซึ่งนี่ โลโก้ของร้านหรือว่า condition ก็ยังอยู่นะครับเป็นกล่องนี้เนี่ยเป็น unopen นะครับผมยังไม่เคยแกะแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมซื้อมาจากร้านมือสองขออนุญาตตีว่าเป็นมือสองเลยแล้วกันเพื่อความเข้าใจตรงกัน เรามาพูดกันถึงฟิกเกอร์กันต่อดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ย มาจากซีรีส์โมโนกาตารินะผมมีชื่อว่า sengoku nadeko นะครับ หรือใครที่ อาจจะไม่คุ้นชื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยแต่ผมเชื่อว่าต้องเคยคุ้นๆกับเพลงนี้แน่นอน
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっとも。
ซึ่งเพลงเมื่อกี้นะผมก็ มีชื่อว่า Renai Calculation นะครับขับร้องโดยคุณฮันซาวะคณะนะครับผมผู้ให้เสียงพากย์ตัวละคร sengoku nadeko ตัวนี้นี่เอง เอาละครับเรามาดูรอบๆกล่องฟิกเกอร์กันเลยดีกว่านะครับฟิกเกอร์ ichibankuji กล่องนี้นะผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่ ด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้ของบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับผมแบนเพสโตเอยเอ่อนิชิโอชิน สัญลักษณ์ของอิจิบันคุจิเอยตรงกลางเป็นพลาสติกใสนะครับให้เห็นด้านในกล่อง ด้านล่างนะครับมีโลโก้เรื่องแล้วก็มีเขียนบอกว่าเป็นรางวัล B นะครับผมหนึ่งชิ้น ด้านข้างเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับมีโลโก้เรื่องด้านบนตรงกลางเนี่ยเป็นพลาสติกใสให้เห็นข้างในด้านล่างก็เป็นรางวัล B เหมือนกันนะครับผม ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเป๊ะๆด้านหลัง เป็นฉลากภาษาญี่ปุ่นนะครับผม พร้อมกับโลโก้โคดันฉะนะครับโลโก้ลิขสิทธิ์ของ ซีรีส์โมโนกาตาริ ด้านล่างไม่ได้มีอะไรครับผมเป็น รอยพับกล่องทั่วๆไปนะครับ ส่วนด้านบน ก็เป็นชื่อเรื่องนะครับผมแล้วก็รางวัล B จากที่ผมดูๆเนี่ยเหมือนว่ากล่องนี้ก็ จะไม่ได้มีอะไรประกอบยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ จะมีให้เห็นอยู่ก็คือจะมีพ็อปนะครับเล็กๆอยู่ซึ่งคิดว่าน่าจะประกอบไม่ยากเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเรา มาแกะทีเดียวเลยดีกว่านะครับผม โอเคขออนุญาตแกะแล้วเอาออกมาเลยนะ เอาละครับ เมื่อเราแกะออกมานะครับ เจอแผงพลาสติกด้านในเนี่ย เราก็ต้องทำการแกะออกด้วยเช่นกัน แต่ว่า แผงพลาสติกกล่องนี้นะครับ ก็จะมีเทปนะครับผมด้านข้างมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง แกะเทปด้านข้างออกก่อน ซีลมาได้โหดมากครับผม ซีลมาทั้งตัวเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือ เขามี bubble นะครับ เป็น bubble กันกระแทกเลยนะครับ ให้มาด้วย ตรงด้านหลังของเอ่อศีรษะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวศีรษะเนี่ยไปกระแทกกับตัวแผงพลาสติก แล้วก็อันนี้เป็น prop ที่ให้มาด้วยนะครับ เป็น prop น่าจะเป็น ถุงเครื่องรางนะครับผม สีแดง คิดว่าน่าจะต้องเอามาห้อยที่มือ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ ในส่วนของ ตัว figure กันก่อนนะครับผม นี่น่าจะเป็นตัวที่สำเร็จ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถขยับได้นะครับผม เพราะว่าเขามีการใช้พลาสติกนะครับ ชิ้นหนึ่งในการแยก ตัวของ figure กับตัวของกระเป๋าออกจากกัน ทีนี้ก็ ใส่ prop นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมกับ figure Nadeko นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่า เอาละครับ เรามารีวิวแบบรวมๆนะครับผมกับงาน ichibankuji นะครับ sengoku nadeko ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่างานค่อนข้างทำมา base กลางๆนะครับผม ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ ในส่วนของผมก็ยังมีรอยนะครับ ที่เป็นรอยประกอบอย่างชัดเจนมาก ว่าในส่วนของ detail หน้าก็ทำมาคมชัดครับผมสีลูกตาคมชัด ชุดเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นโทนเดียวมากเลยนะครับ หมายถึงว่าการลงสีของรอยยับเนี่ยกับรอยผ้าปกติเนี่ยก็คือเป็นโทนเดียวกันหมดเลย ไม่ได้มีการลงสีเข้มกว่าในรอยยับนะครับ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น อันนี้เนี่ยรวมทั้งกระโปรงนะครับ กระโปรงก็ลงไปในทางโทนเดียวกัน ถัดมาที่กระเป๋านะครับ กระเป๋าสีเหลืองอันนี้เนี่ยที่ทำมาให้ขยับได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยผมว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอนครับผม ในส่วนของการที่ สีของชุดเกิดกระเป๋าเนี่ยอาจจะขูดแล้วตกใส่กันได้นะครับ ถัดมาที่สีผิวของตัวละครนะครับ สีผิวของตัวละครเนี่ยมีการลงสีเข้มนิดๆหน่อยๆในบางจุดนะครับ แต่ว่าก็ถ้าดูที่สว่างมากเนี่ย น่าจะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างสักเท่าไหร่ มีการลงสีเล็บนะครับ นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าก็ยังดีที่ยังลงในส่วนของ detail พวกนี้ให้ ในส่วนของเครื่องรางนะครับผม ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเหมือนจะติดยาก แต่ว่าก็ติดง่ายครับผม แต่ในขณะเดียวกันมันก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับผม ถ้าไปโดนมันเข้า ในส่วนของรองเท้าเหมือนกันครับ ลงสีเดียวกันทั้งรอยยับแล้วก็รอยเอ่อปกติ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ figure ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวฐานครับผม ตัวฐานเนี่ย เอ่อ ฉากเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นทางขึ้นของ ศาลเจ้านะครับ โดยที่เขาได้มีการ ทำนะครับ ตัวพื้นให้เหมือนหินมากเลยนะครับ มีการทำ เซาะร่องหินนะครับ หรือว่าทำเป็นเหมือนรอยคราบทางไหลของน้ำ มีพืชประเภทตระกูลมอส หรือว่าพวกตะไคร่อย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าพวกสีเขียวเงี้ย อันนี้ผมคิดว่าสีเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าแตะๆดูหลายๆรอบเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มเหนียวแล้วนะครับ ในขณะที่ตัว figure เนี่ย ยังไม่เหนียวเท่าไหร่ ในส่วนที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือ ตัวบันไดนะครับ ตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่ามันน่าจะกลวง แล้วก็ เบา แต่ว่าพอยกดูเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่ามีน้ำหนักอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จากที่เคาะๆดูเนี่ยก็คือเสียงเนี่ยมันจะไม่ได้ก้องเลยนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาน่าจะใส่เนื้อ พี วี ซี ข้างในให้บ้างนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเยอะแค่ไหน แล้วก็สิ่งที่พิเศษก็คือเขามีการสลักตัวฐานเป็นโลโก้เรื่องเลยนะครับ ซึ่งปกติผมจะเคยเห็นแต่เป็น เอ่อ ไม่เป็นแบบ ตัวสกรีนเอาเลยก็อาจจะเป็น ทำให้มันนูนออกมาครับ แต่ว่านี้คือสลักลงไป ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกสนใจอยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอแนวนี้สักเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับรีวิว figure Sengoku Nadeko จากซีรีส์โมโนกาตา ก็เออรู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้นะครับ ก็ขอแก้นิดนึงนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาแก้ตอนนี้จะช่วยอะไรได้หรือเปล่านะครับ เพิ่งมานึกได้ตอนจะถ่ายจบคลิป ก็คือตัวละครตัวนี้นะครับผม ชื่อ sengoku nadeko นะครับ sengoku nadeko แต่ว่าในคลิปเนี่ย น่าจะทั้งคลิปเลยอ่ะผมจะติดปากเรียกว่านาเดชิโกะ ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมติดปากเองแล้วผมก็เลยดันไปตีว่า เป็นชื่อของตัวละครตัวนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆตัวละครตัวนี้เนี่ยชื่อนาเดโกะนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมเขียนใน description อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ขออภัยในความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยนะครับ พอดีมันเป็นคำติดปากจริงๆ ก็สำหรับการรีวิวฟิกเกอร์ในวันนี้เนี่ยก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม ครั้งต่อไปผมจะรีวิวฟิกเกอร์ตัวอะไรนั้นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ